ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินทร์ จุลเสวกในรายการข่าวรอบรั้วศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาประจำวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ครับวันนี้มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างติดตามรับชมได้เลยครับข่าวแรกวันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ครับ วันนี้ที่หอประชุมนครราชสีมา ดร.รังสีสวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 โดยมีคณะครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนศูนย์เขต 11 และคณะครูบุคลากรและนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศโคราชเข้าร่วมพิธีการถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มเงินพานพุ่มทองการเปิดกรวยกระทงดอกไม้และการถวายคำนับพระฉายาลักษณ์การกล่าวอาศิรวาทถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติและการกล่าวถวายพระพรชัยมงคลการร่วมขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาและการเปล่งเสียงทรงพระเจริญ3ครั้ง
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
จากนั้นเป็นการร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลโดยผู้อำนวยการคณะกรรมการบริหารตัวแทนข้าราชการตัวแทนพนักงานราชการตัวแทนบุคลากรและตัวแทนครูนักเรียนจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศโคราชและการบันทึกภาพร่วมกันถือเป็นอันเสร็จพิธีครับ ข่าวถัดมาครับนำคุณผู้ชมมาติดตามพิธีเปิดโครงการ 73 ครอบครัวคนพิการต้นแบบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ 73 พรรษาครับวันนี้ที่หอประชุมนครราชสีมาผู้อำนวยการเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ 73 ครอบครัวคนพิการต้นแบบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ 73 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยมีนางสาวพัฒพลินสุวรรณโรจนะปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการเป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการโดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากนางสุธิดาวิริยกุลนันท์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาและคณะเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาร่วมโครงการพร้อมสนับสนุนถุงปัจจัยพื้นฐานเพื่อมอบให้แก่ครอบครัวคนพิการต้นแบบทั้ง 73 ครอบครัว
ค่ะ ทั้ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุทธิดาวิริยกุลนันท์นะคะ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆนะคะ 73 ครัวเรือนต้นแบบค่ะ ที่เป็นโครงการที่ทางศูนย์การศึกษาพิเศษเขต 11 นะคะ ได้จัดขึ้น ทราบมาว่าจัดเป็นประจำทุกปีนะคะ แล้วก็ครั้งนี้ก็คือเป็นการจัดโครงการเพื่อเทิดพระเกียรติค่ะ วันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 73 พรรษานะคะของในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานะคะ ก็จากที่ได้มาก็ทางเหล่ากาชาดเองเนี่ยก็ยินดีที่จะ ลงมาเพื่อให้กำลังใจน้องๆทุกคนรวมถึงผู้ปกครองแล้วก็พ่อแม่น้องๆนะคะ เพราะว่าในกลุ่มเด็กๆที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเนี้ยต้องการกำลังใจอย่างมากค่ะ ในการดูแลลูกหลานของเขานะคะ ทางกาชาดเองก็มีพันธกิจหนึ่งที่เป็นหนึ่งในพันธกิจของเหล่ากาชาดเอง ภายใต้สภากาชาดไทยนะคะ ก็คือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่เราสามารถมาร่วมกับทาง ศูนย์การศึกษาพิเศษแห่งนี้ได้ ก็มากันทุกครั้งนะคะ และทางกาชาดเองก็ได้นำถุงเพื่อเป็นอุปโภคบริโภคนะคะ เพื่อมาสนับสนุนให้แต่ละครัวเรือน เพราะว่าทุกครัวเรือนเนี่ยเมื่อต้องดูแลเด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้มีเวลาที่ไปทำงานได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนมาเสริมกำลังใจให้นะคะ อาจจะไม่ได้มาก แต่ก็ใช้ในครัวเรือนได้ในระยะเวลาหนึ่งท้ายที่สุดนี้เนี่ยในนามของเหล่ากาชาดนะคะ ในนามของ ท่านนายกเหล่ากาชาด คณะกรรมการเหล่ากาชาดสมาชิกเหล่ากาชาดของจังหวัดนครราชสีมาทุกคนนะคะ พร้อมที่จะให้กำลังใจทุกครัวเรือนนะคะ ที่ได้ดูแลบุตรหลานของท่าน ก็อยากจะฝากว่า ช่วยกันดูแลบุตรหลานท่านให้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะเขาพัฒนาการช้านิดนึงแต่เขาเป็นคนดีของสังคมได้ แล้วก็อยากให้กำลังใจทุกครัวเรือน เรารู้ว่าทุกครัวเรือนเสียสละมากค่ะ ที่จะต้องดูแลบุตรหลานท่านในกลุ่มนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
และได้รับเกียรติจากนางสาวดุจดารินนพคุณ ครูโรงเรียนสารสาสน์วิเทศโคราชและคณะครูนำนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษามาแสดงดนตรีสด ให้นักเรียนศูนย์เขต 11ได้ร่วมรับชม และสนับสนุนปัจจัยพื้นฐานของเล่นและขนมให้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ
สวัสดีค่ะ นางดุดรินนะคะ เป็นคุณครูจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศโคราชค่ะ วันนี้เนี่ยก็ได้นำตัวแทนนักเรียนจากชั้นระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะ มาร่วมบริจาคของให้กับน้องๆ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ ของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนสารสาสน์วิเทศโคราชของเรานะคะ มีจิตใจที่เมตตา รู้จักเป็นผู้ให้ที่ดีนะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากและปลาบปลื้มมากนะคะ ที่ได้มา มอบของให้กับน้องๆ แล้วขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องที่พิการนะคะ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษที่ 11 แห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูนางสาวสิริพรยนต์กูล มาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศโคราชค่ะ วันนี้พวกเรานะคะจากตัวแทนมัธยมศึกษาได้มามอบของเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับ เด็กๆที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตที่ 11 ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้นำของนะคะ มามอบให้กับศูนย์การศึกษาเขต 11 ค่ะ แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของน้องๆนะคะ หนูก็รู้สึกปลื้มปริ่มมากค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนแล้วก็ได้นำของเล็กๆน้อยๆมามอบ และอีกอย่างนะคะ หนูก็ขอให้น้องๆนะคะ ใช้ชีวิตให้เต็มที่ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเอง ให้มีความสุขที่สุดค่ะ
ข่าวถัดมาครับนำคุณผู้ชมติดตามการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านตามโครงการ 73 ครอบครัวคนพิการต้นแบบครับ วันนี้ผู้อำนวยการพร้อมด้วยนายปรินทิวัฒน์แช่มสูงเนินปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการคณะครูบุคลากรห้องเรียนสาขาบุคคลออทิสติก 2 นางสุทธิดาวิริยกุลนันท์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา และคณะเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา ลงพื้นที่บ้านเด็กชายวิสรุตขุนจำนง บุคคลออทิสติก นักเรียนในโครงการ 73 ครอบครัวคนพิการต้นแบบในการพัฒนาการศึกษา การมอบถุงปัจจัยพื้นฐาน การเยี่ยมเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ และการกล่าวให้กำลังใจผู้ปกครองและครูในการดูแลบุตรหลานต่อไปก่อนบันทึกภาพร่วมกัน
ตะกี้แม่มองไม่เห็นตัวเล็กเนี่ยถ่ายรูปใหม่ตัวเล็กไม่ได้ออกมาให้เห็น ที่ได้มอบโอกาสนี้ให้กับ น้องสกายค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการและคุณครูทุกๆท่าน
ครับผม
ที่ได้ให้โอกาสน้องค่ะ
ถ่ายตัวนี้ถ่าย
แล้วก็ได้ คุณแม่ก็รู้สึกปลื้มใจที่ได้มีโอกาสมาจนควร
ค่ะก็ทางเหล่ากาชาดก็ ขอชื่นชมนะคะขอชื่นชมคุณแม่ที่ ตั้งใจมีความตั้งใจแล้วก็ไม่ท้อกับการพัฒนา ผู้ที่มีความด้อยโอกาสเล็กน้อยก็อย่างน้อยก็ได้ช่วยสังคมที่ยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าเมื่อเขาเติบโตไปก็ถือว่าเป็นคนดีของสังคมนั่นคือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดนะคะก็ขอให้ทำหน้าที่ตรงนี้ให้สมบูรณ์ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ
ส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บเลยจุ๊บหน่อย จุ๊บเลย โอเคโอเค
ไปไหมสกาย
ได้ครับได้ครับ
มาไหมครับมาไหม
อ๋อ
ส่งนะคะคุณยายไหมครับ สวัสดีสวยสวยขอบคุณค่ะ
จากนั้นที่หน่วยบริการสูงเนินวันนี้ ร้อยโทอนุชาตั้งพาณิชย์นายอำเภอสูงเนิน มอบปัจจัยพื้นฐานให้กับนักเรียนหน่วยบริการสูงเนินตามโครงการ 73 ครอบครัวคนพิการต้นแบบ ถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสครบรอบ 73 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 จากนั้นผู้อำนวยการพร้อมด้วยนายปรินทิวัฒน์แช่มสูงเนินปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการนายสามารถรัตนัญญาหัวหน้าหน่วยบริการเขต 4นายสมภาสเหี่ยวขุนทศผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 คณะครูบุคลากรหน่วยบริการสูงเนิน ลงพื้นที่มอบปัจจัยพื้นฐานให้กับครอบครัวต้นแบบในการพัฒนานักเรียน เด็กชายธันวาวุฒิวอสูงเนิน บกพร่องทางสติปัญญา การมอบสิ่งของจำเป็นและปัจจัยพื้นฐานให้กับนักเรียนและครอบครัวคนพิการต้นแบบ พร้อมทั้งให้กำลังใจครูผู้ปกครองในการเลี้ยงดูบุตรหลานที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษณบ้านบู่หินหมู่ 9 ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา
ไม้ไผ่บ้านมีอยู่แล้วเนี่ย ทำนะเอาราวอันนี้ก็ได้ราวนะราวเหล็กเขาจะได้จับเดิน ถ้ายิ่งเดินก็จะยิ่งแข็งแรงเห็นภาพไหมครับเท้าลองดูดิยืนดิ ก็แข็งแรงเห็นไหม แต่ว่าต้องให้เดินให้เดินแล้วก็เนี่ยจับ ต้องปฏิบัติได้ตนเองแล้วก็ชอบภาษาบ้านเราเรียกว่าชอบ เสริมแรงคือยกยอ ต้องตบมือให้ต้องกดไลค์เป็นนะคุณพ่อกดเป็นไหม เนาะเขาเรียกเสริมแรงนะ
จากนั้นผู้อำนวยการพร้อมด้วยนายปรินทิวัฒน์แช่มสูงเนินปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการนายสามารถรัตนัญญาหัวหน้าหน่วยบริการเขต 4 นายไกรเปลี่ยนกลางกำนันผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 คณะครูบุคลากรหน่วยบริการสูงเนิน ลงพื้นที่มอบปัจจัยพื้นฐานให้กับครอบครัวต้นแบบในการพัฒนานักเรียนเด็กชายชัยยศสมพงศ์บุคคลออทิสติก การมอบสิ่งของจำเป็นและปัจจัยพื้นฐานให้กับนักเรียนครอบครัวคนพิการต้นแบบ พร้อมทั้งการให้กำลังใจผู้ปกครองในการเลี้ยงดูบุตรหลานและพัฒนาบุตรหลานที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษณบ้านสุขาวดีหมู่ที่ 8 ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาครับ
วันนี้
ขอขอบคุณมากครับวันนี้ที่มาร่วมกัน
เนาะเป็นกำลังแรงใจให้คุณพ่อเนาะ
ให้ของ ครับเป็นกำลังใจให้พ่อครับ ให้เด็กด้วย
ให้เด็กด้วย เด็กก็ดูหน้าตาสดใสนะเนี่ยนิดนึงพอดีน้องเป็นออทิสติกก็ต้องอาศัยรูปภาพเป็นตัวเดินเรื่องนิดหนึ่งใช้รูปภาพนะครับยังไงก็ฝากชุมชน
ครับผมครับครับครับ
ช่วยกันดูแลเนาะเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา
ครับ ครับ
แล้วก็ ไม่แน่อาจจะเป็นเพราะจริงๆ
ก็คณะครูที่มาดูแลในชุมชนของเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับครับผม
ครับผม
ครับผม ครับ ครับคุณครู
หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับ ก่อนจากการขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาษาโคราชวันนี้เสนอคำว่า เกินว่า เกินว่าแปลว่าเหลือเกินหรือเกินควร เช่น เกินว่าใหญ่แต่ตัวเนาะไม่รู้เรื่องอายเลย แปลว่า เธอก็เหลือเกิน โตแต่ตัวไม่รู้ภาษาอะไรเลย เพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้วคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เราใส่ใจคุณ
สำหรับท่านใดที่สนใจเหรียญมงคลรุ่นรวยพิเศษย่าโมหลวงปู่หลวงพ่อพัฒนาเด็กพิเศษก็ยังสามารถบูชาได้นะครับยังเหลือเลขมงคลสวยๆให้ท่านได้บูชาอีกเยอะเลยครับหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 044-952-078 อีกครั้งนะครับ 044-952-078 หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ห้องธุรการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาตั้งอยู่ถนนเลี่ยงเมืองตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาและสามารถตรวจสอบเลขมงคลได้ที่ QR Code ที่แสดงอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับหลวงปู่ศิลาท่านให้พรเมตตาแก่นักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ยังขอเชิญชวนทุกๆท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังพัฒนาเด็กพิเศษไปร่วมกันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับสามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมาหมายเลขบัญชี 341-1-37706-2 ครับเงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการสามารถลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่าตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมระดมสมทบทุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยสามารถบริจาคเงิน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ เลขที่บัญชี 341-0-83269-6 หรือสามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ 214 หมู่ 2 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา 30310
สร้างสรรค์นวัตกรรมก้าวไกลสู่สากล